โมเดลผลประโยชน์มากมายจากการก่อตั้งพรีเมียร์ลีกที่แยกมาจากสมาคมฟุตบอลมาร่วมกันจัดเองในปัจจุบันจนพัฒนาเป็นลีกที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เพราะรายได้ที่มาจากทุกทาง เช่น การขายตั๋วเข้าสนามของที่ระลึก และที่สำคัญที่สุดคือ ส่วนแบ่งการขายสิทธิ์การถ่ายทอดสด และบันทึกการแข่งขันไปทั่วโลก แบ่งกัน 20 สโมสร จึงเป็นรายได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าเดิม และไม่ต้องไปหาเงินอุดหนุนจากรัฐบาลกับลีกล่าง แถมปัจจุบันยังมีการเพิ่มในส่วนของสตรีมมิ่ง การขายลิขสิทธิ์ให้บริษัทเกม และบริษัททำของที่ระลึก เช่น การ์ดสะสมที่สร้างมูลค่าอย่างมหาศาล นอกจากรายได้จากการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกแล้ว โมเดลใหม่ในช่วงนั้นคือการขายเสื้อทีม ซึ่งเปลี่ยนดีไซน์ทุกปี จากเดิมทุก 2 ปี เพิ่มใส่ชื่อนักเตะด้านหลังเพื่อสร้างอัตลักษณ์ของนักฟุตบอล พัฒนามาเพิ่มชุดแข่ง ชุดที่ 3 เพิ่มชุดซ้อม ชุดลำลอง ชุดตามเทศกาล เช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับชุดตรุษจีน เอเวอร์ตันกับชุดเยือนอเมริกา ผ่านแบรนด์ดังๆต่างๆ อย่าง ไนกี้ อาดิดาส ในราคาตัวละ 2,500 บาท ถึง 5,000 บาท ในส่วนชุดแข่งนี้ที่เคยทำการบริหารขายกันเอง ก็เริ่มมีการทำ outsource ให้ partner ไปเลย โดยสโมสรรับเงินค่าลิขสิทธิ์ไปแทน ตัวอย่างเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคแรกๆของพรีเมียร์เคยขายสิทธิ์การขายเสื้อทีมให้กับไนกี้ได้เงินก้อนโตตายตัวไป 35 ล้านปอนด์หรือกว่า 1,400 ล้านบาท นอกจากนั้นโฆษณาบนหน้าอกเสื้อก็เป็นอีกรายได้หลักที่รับกันจากแบรนด์ต่างๆ ในการใช้ช่องทางนี้ไปสู่สายตาคนทั่วโลก ตัวอย่างเช่นซัมซุงแห่งเกาหลีใต้ที่เคยจ่ายถึง 50 ล้านปอนด์เช่าพื้นที่หน้าอกเสื้อเชลซีนานถึง 5 ปี หรือสินค้าไทยอย่างเบียร์ช้าง ก็เคยลงทุนกว่า 100 ล้านบาท เพื่อติดอยู่ที่หน้าอกเสื้อของสโมสรเอเวอร์ตันมาแล้ว ปัจจุบันรายได้ของ 20 ทีม ในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ที่ผ่านมา พบว่าทุกทีมจะได้เงินไปทีมละ 84 ล้านในค่าลิขสิทธิ์แล้ว เงินรางวัลของแต่ละทีมก็รับกันจุกๆอีกด้วย แม้แต่ทีมอันดับสุดท้ายอย่างเซาท์แฮมป์ตันยังได้รายได้รวมไปถึง 128 ล้านปอนด์ และอีก 2 ทีมอันดับ 19 18 อย่างลีดและเลสเตอร์ซิตี้ก็ยังได้เงินไปถึง 130 กับ 132 ล้านปอนด์ตามลำดับ นอกจากเงินแล้ว การเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาก็เป็นจุดหนึ่งที่ส่งเสริมการตลาด เช่น ปีนี้ยังมีนโยบายยกเลิก Work Permit เพื่อเปิดตลาดประเทศที่มีนักฟุตบอลจัดอยู่ใน ranking ต่ำร้อยอีกด้วย และปัจจุบันพรีเมียร์ลีกก็ยังให้ความสำคัญต่อเยาวชนในท้องถิ่น กับระเบียบที่ว่าในแต่ละปีสโมสรหนึ่งจะมีผู้เล่นรวมไม่เกิน 25 คน โดยในนี้จะต้องมีผู้เล่นท้องถิ่นอย่างน้อย 8 คน อีก 17 คนจะเป็นผู้เล่นชาติใดก็ได้ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ทำให้พรีเมียร์ลีกเป็นกีฬายอดนิยมครองสายตาผู้คนทุกสัปดาห์ มีผู้คนใส่เสื้อทีมต่างๆ ไปเดินห้าง ไปกินข้าว ทำให้เราเห็นกันทั่ว เรียกได้เต็มปากว่า 31 ปีผ่านไป บอลอังกฤษที่ไม่ใช่เป็นเพียงของชาวอังกฤษ และเป็นโมเดลที่ไทยลีกในยุคออกจากอ้อมอกสมาคมฟุตบอล ต้องรีบถอดบทเรียนในการเดินรอยตามฟุตบอลพรีเมียร์ลีก